เราจะติวตรรกศาสตร์กันนะครับเริ่มจากชุดที่1ก่อนนะวันนี้เราจะติวชุดที่1นะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์หน้าเราจะติวชุดที่2ตรรกศาสตร์เราจะติวแค่2ชุดเท่านั้นพี่มั่นใจว่า2ชุดเนี่ยถ้าน้องติวแล้วเนี่ยยังไงยังไงตรรกศาสตร์ final ไม่ยากแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาสำหรับน้องเลยนะครับฝึกให้ดีแล้วกันทีนี้มาดูในส่วนของนะครับติวตรรกศาสตร์กันนะครับชุดที่1น้องดูเลยนะครับชุดที่1เริ่มเลยครับข้อแรกพี่อุ๋ยเขียนว่าข้อเรื่องตัวเชื่อมโจทย์บอกว่ากำหนดให้ PQR เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จเท็จตามลำดับคำว่าจริงเท็จเท็จแสดงว่าตัวแรก P เป็นอะไรนั่นเองครับ จริง Q เป็นอะไรครับน้องเท็จ R ก็เป็นอะไรเหมือนกันครับเท็จอันนี้คือจริงเท็จเท็จตามลำดับโอเคไหมเพราะฉะนั้นน้องใส่ P จริง Q เท็จ R เท็จพอน้องใส่ตรงนี้เสร็จโจทย์ถามว่าประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเหมือนกับที่โจทย์กำหนดมาให้โจทย์กำหนดอะไรมาให้ครับเขากำหนด P ถ้าแล้วนิเสธ Q แล้วก็หรือกับ R และกับนิเสธ P นะครับอ้าวทำยังไงก่อนอื่นก็คือให้น้องเอา PQR ที่น้องรู้แล้วที่เป็นจริงเท็จตัวเนี้ยแทนที่ลงไปเลยนะครับเริ่มจาก P ก่อน P ตัวนี้เป็นจริงครับใส่ P จริง R ของน้องQ น้องเป็นเท็จแต่พอเจอนิเสธเท็จกลายเป็นจริง R ของน้องคือเท็จครับ ส่วนนิเสธ P ครับ P เป็นจริงนิเสธเป็นเท็จทีนี้ทบทวนหน่อยใครที่จำได้ครับตัวเชื่อมครับไหนลองบอกพี่อุ๋ยหน่อยว่าถ้าเราเจอตัวเชื่อมและ1 2 3และจำว่าอะไรจริงและอะไร จริงและจริงได้อะไรเท่านั้นเลยครับจริงจำได้นะถ้ามีเท็จโผล่มาตัวหนึ่งไม่ว่าจะและกับอะไรก็ตามมันจะตอบอะไรทันทีครับ เท็จทันไหมนะครับอ้าวใครลืมไปแล้วโน้ตตรงนี้ไว้นะครับเวลาเจอตัวเชื่อมอันที่2คือหรืออ้าวไหนโชว์หน่อยใครจำหรือได้หรือให้จำว่าอะไรเท็จหรืออะไรครับ เท็จหรือเท็จได้เท็จเพราะมีกรณีเดียวนะครับผมแต่ถ้ามีจริงครับแล้วมีหรือไม่ว่าจริงจะหรืออะไรก็ตามมันจะตอบอะไรได้เลยเสมอครับผม จริงทันไหมเนี่ย ต่อมาตัวที่3ครับตัวที่เป็นลูกศรข้างเดียวเราเรียกตัวนี้ว่าถ้าแล้วใครจำถ้าแล้วได้พี่ให้จำว่าอะไรข้างหน้าเป็น จริงข้างหลังเป็นเท็จมันจะได้อะไรเท่านั้นครับเท็จต้องหน้าจริงและหลังเท็จเท่านั้นจำไว้เลย ถ้าข้างหน้าขึ้นด้วยเท็จอย่างนี้พี่กล้าพูดเลยว่ามันไม่มีโอกาสเป็นเท็จแล้วเพราะข้างหน้ามันขึ้นด้วยเท็จจริงไหม มันไม่มีโอกาสเป็นเท็จเพราะเท็จมันต้องขึ้นด้วยจริงอย่างนี้เราจะตอบจริงเลยโอเคไหม หรือถ้าข้างหลังครับลงท้ายด้วยจริง อย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสเป็นเท็จเพราะว่ามันไม่มีทางที่ข้างหลังจะเป็นเท็จได้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ตอบจริงได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าแล้วนะครับถ้าข้างหน้าขึ้นเท็จกับข้างหลังลงได้จริงเนี่ยเราจะตอบจริงได้เลย ต่อมาตัวที่3ครับตัวเชื่อมที่เรียกว่าลูกศรสองข้างครับก็คือก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อให้จำง่ายๆว่าสองข้างต้องหน้าตาเหมือนกันถ้าเหมือนกันได้อะไรเสมอครับจริงต่อให้เท็จเหมือนกันเสมอครับก็ได้จริงนะครับอันนี้ก็คือตัวที่เราเรียกว่าก็ต่อเมื่อ โน้ตไปเลยนะครับตัวนี้คือตัวเชื่อมถ้าใครยังจำไม่ได้แนะนำว่าให้น้องจดตรงนี้ให้หมด ใกล้สอบแล้วนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงเกือบจะปลายเดือนสิงหาแล้ว แม่งวันที่20แล้วเนี่ยเร็วมากอะน้อง เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเราจะสอบกันเดือนกันยาโรงเรียนที่สอบเร็วหน่อยก็จะสอบประมาณ 14-15 กันยาโรงเรียนที่สอบช้าหน่อยก็จะเลทออกไปประมาณ20กว่ากันยาแต่พี่บอกเลยนะสอบภายในเดือนกันยาแน่นอน เพราะตุลานี่คือสั่งปิดหมดแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะต้องจัดสนามสอบเพราะม.6 เขาจะมีสอบเดือนตุลากัน เคยมีเด็กถามพี่ว่าพี่ม.4 สามารถสมัครสอบเข้ามหาลัยได้ไหม น้องว่าสอบได้ไหม สมัครอะได้ แต่คะแนนที่สอบอะยื่นไม่ได้เข้าใจปะ เพราะว่าเวลาน้องสมัครสอบอะน้องใช้แค่บัตรประชาชนแค่เบอร์ตัวเลขเข้าใจปะน้องกรอกในข้อมูลนะครับพอกรอกเสร็จปุ๊บน้องก็ติ๊กคำว่ากำลังศึกษาอยู่ม.6 จริงๆมันก็เหมือนโกหกเหมือนกันนะเพราะกำลังเรียนม.4 แต่ถ้าอยากจะสอบอะต้องติ๊กคำว่าม.6 พอติ๊กเสร็จปุ๊บก็สมัครวิชาที่น้องจะสอบเช่นน้องอยากจะสอบเลขสอบภาษาอังกฤษสอบฟิสิกส์น้องก็สอบได้หมดเลยแล้วก็จ่ายตังค์วิชาละ150พอจ่ายเสร็จปุ๊บก็ยืนยันว่าเราจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วก็มาเลือกสนามสอบนะครับพอเลือกเสร็จปุ๊บน้องก็วันสอบก็ไป แต่ถ้าน้องไม่ใช่เด็กม.6 พี่ไม่แนะนำให้น้องสอบโรงเรียนที่น้องเป็นสนามสอบอย่างเช่นสมมติน้องเรียนธัญญะเข้าใจไหมสมมติเรียนธัญบุรีเนี่ยแล้วน้องนะครับอยากจะสมัครสอบ น้องไม่ควรไปสอบที่ธัญบุรีที่เป็นสนามสอบเพราะอาจารย์จะรู้ด้วยว่าน้องไม่ใช่ม.6 เข้าใจปะ น้องอาจจะไปสอบถ้าแถวนี้ก็จะมีสายปัญญาน้องอาจจะสอบสายปัญญาแต่เราเป็นเด็กธัญญะหรือบางคนอยู่สกลอาจจะไปสอบธัญญะก็ได้สายปัญญาก็ได้เพราะเขาไม่รู้ไงว่าเราม.4 เข้าใจไหม จริงมันรู้ไหมนักเรียนใส่ชุดม.4 อ่ะดูป่ะวะ มันดูที่ไหนวะ สมัยก่อนของพี่มันเป็นจุดอะ ฮะตัวดาว ว่ะเฮีย ไปปักเพิ่ม <laughs> ไปปักเพิ่มได้ไหมวะเฮีย ว่ะ มันก็มีรุ่นพี่ไหมยืมเสื้อรุ่นพี่มาใช้หน่อย นะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเสื้อโรงเรียนมันปักชื่อมาเดี๋ยวนี้ ปักอีกชิบหายอีกนะครับ ลองดูแล้วกันแต่ว่าส่วนใหญ่ม.4 พี่ไม่ค่อยเชียร์ให้สอบส่วนใหญ่พี่เชียร์ม.5 เพราะม.5 มันใกล้เคียงม.6 เข้าใจไหมคือเหมือนไปลองสนามสอบอ่ะพี่พี่ชอบเชียร์ให้ม.5 ลองไปสอบดูอะไรเงี้ยมันจะได้มีประโยชน์เวลาไปสอบแล้วเป็นยังไงอ่ะโอเคเรียบร้อยทีนี้พอเราแทนค่า PQR เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูตัวเชื่อมกันเลย วงเล็บแรกเขาเชื่อมด้วยเครื่องหมายท่าอะไรครับ ถ้าแล้วอ้าวใครจำได้จริงแล้วจริงได้อะไรครับน้อง จริงเดี๋ยวนี้จำแม่นแล้วนะจริงแล้วจริงได้จริงตัวที่สองเท็จและเท็จอันนี้จำได้ไหมเท็จและเท็จได้อะไรครับ ได้เท็จนะครับเพราะและถ้ามันเท็จทั้งคู่ก็ได้เท็จอยู่แล้วเสร็จแล้วเอาจริงกับเท็จตรงกลางมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรกันครับ เชื่อมด้วย หรือเอาใครจำได้ช่วยหน่อยจริงหรือเท็จได้อะไร ได้จริงนะครับเพราะว่าหรือมีจริงตัวหนึ่งก็จริงแล้วแสดงว่าตอนนี้โจทย์ของน้องได้จริง โจทย์ถามว่าข้อใดมีค่าความจริงตรงกับที่โจทย์กำหนดก็แสดงว่าอะไรรู้ไหมครับ choice ที่น้องจะตอบต้องตอบจริงเหมือนโจทย์จริงไหมเราก็มาไล่เช็ค choice เลยนะครับจำได้ไหมว่าส่วนใหญ่เวลาไล่เช็ค choice อ่ะมันชอบไปตอบ choice ข้อไหนกันบ่อยที่สุด choice ข้อ 4ใช่ไหมคือเหมือนกับอาจารย์จะวางมาให้เราแบบเสียเวลาเช็คจริงไหมนะครับอ่ะแต่เวลาสอบน้องอาจจะเริ่มทำจาก choice 4ขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วแต่น้องเลยแต่ว่าพี่จะทำไล่ตั้งแต่ข้อ1ไปเลยแล้วกันนะครับมาดูข้อที่1ข้อที่1ก็คือนิเสธ R ถ้าแล้ว P แล้วก็และ Q แล้วก็หรือ R ทุกคนช่วยกันนะครับแทนค่าก่อนเลยครับ R เป็นเท็จนิเสธกลายเป็นจริง เสร็จแล้ว P ของน้องคือจริงอยู่แล้ว Q ของน้องคือเท็จอยู่แล้ว R ของน้องคือเท็จอยู่แล้วอ้าวช่วยกันเลย วงเล็บแรกจริงแล้วจริงได้อะไรครับจริงถ้าแล้วจริงได้ จริงวงเล็บที่2เท็จหรือเท็จได้อะไรครับ ได้เท็จเสร็จแล้วเอาจริงกับเท็จมาเชื่อมกันตรงกลางตรงกลางเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไร และอ้าวโชว์หน่อยจริงและเท็จตอบ เท็จแสดงว่าข้อ1ตอบเท็จกาไหมข้อนี้ ไม่กาครับโจทย์ถามว่าข้อใดเหมือนโจทย์โจทย์น้องเป็นจริง งั้น choice 1ไม่กา ทีนี้มาดูครับ choice ข้อ2ข้อ2ก็คือ Q และกับนิเสธ R เสร็จแล้วตามด้วยก็ต่อเมื่อกับนิเสธ P ถ้าแล้วกับนิเสธ Q อ่ะช่วยกันน้อง Q ของน้องเป็นเท็จแทนไปเลยก่อน Q เป็นเท็จ เสร็จแล้วนิเสธ R นะครับกลายเป็นจริง นิเสธ P กลายเป็นเท็จเพราะมันตรงข้ามกันนิเสธ Q กลายเป็นจริง เสร็จแล้วลุยเลยครับวงเล็บแรก วงเล็บแรกเท็จและจริงครับตัวนี้ครับเอามาแลกกันได้เท็จใช่ไหมเพราะว่าและกันถ้ามีเท็จตัวหนึ่งก็ได้เท็จตัวที่2เท็จถ้าแล้วจริงได้อะไรจำได้ไหม ได้จริงพอเท็จขึ้นก่อนนะครับถ้าแล้วเนี่ยถ้าเท็จขึ้นก่อนได้จริง เสร็จแล้วข้างหน้าเท็จข้างหลังจริงเหมือนกันไหมเนี่ย ไม่เหมือนถ้าไม่เหมือนก็ต่อเมื่อกันตอบอะไร ตอบเท็จนะครับเพราะว่าถ้าเอาก็ต่อเมื่อเนี่ยต้องเหมือนกันถึงจะได้จริงอันนี้มันไม่เหมือนกันตอบเท็จแสดงว่า2ข้อแรกตอบเท็จทั้งคู่ ต่อมาครับ choice ข้อ3 choice ข้อ3ก็คือนิเสธ P หรือกับ R ถ้าแล้วกับ Q และกับนิเสธ R นะครับอ่ะเรามาแทนกันเลยดีกว่าครับนิเสธ P ครับกลับเป็นเท็จ ส่วน R นะครับก็คือเท็จ เสร็จแล้ว Q ของน้องนะครับก็คือเท็จนิเสธ R ครับกลับเป็นจริงพวกนี้เวลาสอบต้องแม่นมากนะน้องจำไว้นะน้องจะเจอตรรกศาสตร์แค่ม.4 เทอมแรกเท่านั้นเพราะฉะนั้นเทอม2เนี่ยบทที่น้องจะเจอจะยากมากเทอม2มันจะมี3บทที่ยากก็คือมีฟังก์ชัน มีภาคตัดกรวยที่เกี่ยวข้องกับเลขาคณิตบางโรงเรียนเอาเลขาคณิตมาสอนล่วงหน้าก่อนด้วยแต่บทจริงๆคือภาคตัดกรวยอีกบทหนึ่งก็คือบท exponential กับ logarithm เทอม2ยากมากเพราะฉะนั้นเทอม1เนี่ยพยายามทำดีๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวเทอม2ค่อยไปลุยอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกครับมันจะเป็นเท็จหรือเท็จอ้าวใครจำได้เท็จหรือเท็จได้อะไรครับ ได้เท็จขอบคุณมากข้างหลังมันเป็นและเท็จและจริงก็ได้อะไรเหมือนกันครับ ได้เท็จแต่มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าอะไรตรงกลาง ถ้าแล้วจำได้ไหมถ้าแล้วถ้ามันขึ้นด้วยเท็จเนี่ยไม่ต้องเช็คอะไรเลยตอบอะไรได้เลยครับ จริงสรุปข้อที่เป็นจริงตรงกับโจทย์คือข้อไหนนั่นเอง ข้อ3จบ สมมุติถ้าข้อสอบโรงเรียนออกประมาณนี้ไหวไหม ไหวอยู่นะโอเคนะแต่ว่าโจทย์จริงๆเนี่ยพี่บอกเลยมันไม่ได้ง่ายอย่างนี้แน่ๆมันต้องมีโจทย์ที่มันยากกว่านี้แต่ว่าโจทย์สไตล์นี้ขอให้น้องทำให้ได้นะครับขอให้โชคดี อ่ะโอเคข้อ1ผ่านไปครับ ทีนี้จากข้อ1เสร็จพี่อุ๋ยจะพาน้องไปดูข้อที่2เดี๋ยวเราไปดูข้อที่2กัน ย้ำนะครับนี่เป็นการติวสรุปของตรรกศาสตร์ซึ่งพี่จะติวแค่2ครั้งนะครับเสาร์นี้กับเสาร์หน้าเพราะฉะนั้นเราจะติว2ครั้งนะที่เหลือเราจะได้จบตรรกศาสตร์กันแล้วนะครับแล้วถ้าใครอยากทำโจทย์อะไรเพิ่มก็นะ น้องก็บอกว่ากำหนดให้ p มีค่าความจริงเป็นเท็จน้องสรุป p เป็นเท็จเขาบอกว่าแล้วค่าความจริงของนิเสธ p และ q ถ้าแล้ว r เป็นอะไร พูดตรงๆเลยนะข้อ2เนี่ยรู้แค่ใครคนเดียว รู้ p ตัวเดียวนะครับ Q ไม่รู้ R ไม่รู้แต่น้องเรียนตรรกศาสตร์กับพี่มาแล้วน้องรู้ใช่ไหมว่าตรรกศาสตร์ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกตัวจริงไหม บางครั้งรู้แค่ตัวเดียวบางครั้งรู้ตัวเดียวบางครั้งรู้ตัวเดียวก็ตอบได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแคร์อะไรที่รู้แทนค่าครับ โจทย์รู้ P เป็นเท็จเพราะฉะนั้นน้องใส่ P ตัวนี้เป็นเท็จอ้าวถามเลยในวงเล็บข้างในมันเครื่องหมายตัวเชื่อมคืออะไรตัวนี้ และอ้าวใครจำได้บอกพี่อุ๋ยหน่อยถ้าเป็นและและตัวหนึ่งเป็นเท็จเราไม่ต้องสนใจอีกตัวหนึ่งครับและถ้ามีเท็จตอบอะไรได้เลย ตอบเท็จเพราะฉะนั้นวงเล็บนี้ได้เท็จใส่ไปเลยครับวงเล็บนี้ได้เท็จ เนี่ยคือต้องไล่มาทีละส่วนก่อน เสร็จแล้วเท็จตัวนี้ตามด้วยเครื่องหมายถ้าอะไร ถ้าแล้วรู้ใช่ไหมว่าถ้าแล้วขึ้นด้วยเท็จตอบอะไรได้เลย ตอบจริงเนี่ยเท็จถ้าแล้วได้จริง เนี่ยถ้าน้องฝึกอย่างนี้ได้นะตรรกศาสตร์แม่งกระจอกมาก แต่ข้อนี้ใครเผลอตอบจริงนั้นทำไมถึงผิด คณะมันมีนิเสธเราระวังตัวนี้ด้วยถ้ามีนิเสธต้องกลับจริงเป็นอะไรข้อนี้ตอบ เท็จครับจบ เพราะฉะนั้นข้อ2นะครับตอบเท็จ เคลียร์นะฮะน้องจัดไปให้เรียบร้อย เสร็จแล้วดูข้อที่3ครับมาลุยกันต่อ ย้ำอีกครั้งนะฮะนี่เป็นการติวสรุปเพราะฉะนั้นเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนมาเนี่ยเหมือนกับพี่คล้ายๆแบบ spoil อะอารมณ์ประมาณแบบสรุปให้ฟังอะ บางคนเวลาอ่านน้อยอ่านไม่ทันก็ย่อ ให้เหลือแค่2ชุดชุด1กับชุด2ที่เราเรียงอะไรชุด1อยู่ ต่อมาข้อที่3ข้อที่3ก็บอกว่า P มีค่าความจริงเป็นจริงเขียนไปเลยครับ P เป็นจริง อยากให้น้องตอบตัวที่โจทย์บอกมาว่า Q ถ้าแล้ว P หรือ R แล้วก็เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อข้างหลังก็จะเป็น P ถ้าแล้วกับ S ถ้าแล้ว P อ้าวมาช่วยกัน รู้ตัวเดียวครับคือ P ก็แทน P ไปเลยครับ P เป็นจริง นะครับ P เป็นจริง นะครับ P เป็นจริงตัวอื่นไม่รู้ไม่เป็นไรครับช่างแม่งครับรู้ P ตัวเดียวอ่ะไหนบอกพี่หน่อยเลย เริ่มจากวงเล็บใหญ่ก่อนวงเล็บใหญ่ข้างหน้า เรารู้ P เป็นจริงใช่ไหม ในตัววงเล็บย่อยจริงมันเอาไปเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรตรงนี้ หรือจำได้ไหมที่พี่บอกว่าจริงอ่ะถ้ามันหรือกับใครก็ตามตอบอะไรได้เลย ตอบจริงเอาโอเคนะ แสดงว่าน้องรู้แล้วพี่อุ๋ยตัวนี้ได้จริงจ้า เฮ้ยน้องตัวนี้มันเครื่องเรียกเครื่องหมายท่าอะไร ท่าแล้วแล้วลงท้ายด้วยอะไรครับ จริงจำได้ไหมเมื่อกี้ถ้าแล้วถ้าลงท้ายด้วยจริงตอบอะไรได้เลย ตอบจริงเข้าใจไหม เฮ้ยถ้าสมมติว่าใครจำไม่แม่นพี่แนะนำเวลาสอบ ยอมเสียเวลานาทีหนึ่งทำอะไรก่อน เขียนเข้าใจป่ะเพราะถ้าเขียนเนี่ยมันไม่ต้องท่องมันจะเช็ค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 เข้าใจป่ะอย่างแนะนำนะถ้าสมมติใครที่ท่องไม่แม่นนะเข้าไปในห้องสอบรีบทำไมก่อน เขียนยอมเสียเวลา1 นาทีเข้าใจไหมเขียนเสร็จเวลาสอบมันนั่งเช็คได้เลยมันจะเร็วเข้าใจไหมนะครับ ทีนี้พอเรารู้ว่าข้างหลังเป็นจริงยังไงยังไงตัวนี้ได้จริงแน่ๆแสดงว่าวงเล็บใหญ่ก้อนนี้ครับได้จริง เรียบร้อย ไปดูวงเล็บหลัง วงเล็บหลังเนี่ยถ้าเรามองวงเล็บย่อยเนี่ยครับน้องสังเกตดีๆตัวนี้มันเครื่องหมายท่าอะไร ถ้าแล้วแล้วตามด้วยจริงใช่ไหมครับเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่าถ้าแล้วตามด้วยจริงก็ตอบอะไรเหมือนกัน ตอบจริง เสร็จแล้วครับข้างหน้าก็จริงครับข้างหลังก็จริงครับจริงถ้าแล้วจริงตอบอะไรเหมือนกันครับน้อง จริงสรุปหน้ากับหลังหน้าตาเหมือนกันเลยใช่ไหมมันเชื่อมด้วยก็ต่ออะไร ก็ต่อเมื่อจริงกับจริงก็เลยตอบอะไรตอนจบจริงเพราะฉะนั้นข้อ3ตอบจริงจบ เนี่ยไปฝึกซะเอาให้คล่อง ให้รู้สึกว่าบทเนี้ยเป็นบทที่น้องจะไม่มีคำว่าพลาด งั้นใครสอบตรรกศาสตร์ final เนี่ยนะครับฝึกดีๆครับพี่กล้าพูดเลยน้องได้เต็มแน่ นะครับ มันเป็นบทที่มีโอกาสทำคะแนนได้เต็มสูงถ้าไม่ประมาทนะ แล้วก็ไม่พลาด